ค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งบักสีดาค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง นี่ค่ะ แกะออกมาจากถุง อันนี้เก็บมาจากต้นเลย แกะมาแล้วมันสิเป็นจั่งซี้ คือปกติอะ เนี่ยค่ะ คือตามทฤษฎีเป๊ะๆ เลยก็คือ เนื้อขาวสวย เนื้อฟูนิดๆ นี่ ใส่ละ กล้องคือบ่จับ นี่ เนื้อมันจะฟูจั่งซี้เลยเด้ มันจะเป็นระยะที่มันจะหวานที่สุด อร่อยที่สุด คือมันจะหวาน นั่นแหละ แต่พอมันเริ่มหวานปุ๊บเนี่ย นี่เบิ่งก้นมัน มันจะเริ่มเน่าจั่งซี้ มันสิเริ่มเป็นจั่งซี้เลย นี่ เนี่ย พอความหวานมาปุ๊บนี่ มันก็สิเป็นจั่งซี้ทันทีเลยค่ะ บัดทีนี้พอมันเป็นแบบนี้คือมันขายบ่ได้แล้ว <laughs> ปกตินะ ระยะที่ลูกค้าต้องการนะคือระยะความหวานเท่านี้ อันเนี้ยมันจะหวานที่สุด แต่บังเอิญว่าพอเราเก็บหวานปุ๊บเนี่ย มันจะเริ่มเน่า คือมันเป็นระยะของมันเลยปกติ เพราะว่าเราบ่ได้ฉีดยาค่ะ มันก็เลยเป็นจั่งซี้ บัดทีนี้เวลาเราเก็บ เราก็เลยต้องเก็บก่อนระยะที่มันจะเป็นแบบนี้ ก็คือมันจะมีรสเปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวนำ นั่นแหละ ก็คือแบบกรอบแต่ว่าเปรี้ยว นั่นแหละ อันเนี้ยเนื้อฟูเต็มที่ หวาน แต่ขายบ่ได้ค่ะนี่ บัดทีนี้เวลาเราขายให้ลูกค้ามันก็สิมีรสเปรี้ยวค่ะ เพราะว่าเราต้องเก็บก่อนระยะนี้เนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ